แอฟนนกุลจัดเฟรมครอบครัวอบอุ่น แท็กทีมให้กำลังใจน้องปีใหม่โชว์เล่นฮาร์ปคอนเสิร์ตการกุศลคริสต์มาส เป็นคู่หวานที่ซัพพอร์ตดูแลกันเป็นอย่างดีมากๆสำหรับคู่ของแอฟ ทักษอรกับแฟนหนุ่มนนกุลชานนท์ เพิ่งจะได้เห็นภาพหวานจากทริปที่ไปเที่ยวน่าน แอฟและน้องปีใหม่นั้นได้เที่ยวกับครอบครัวของนนกุลที่มีพี่สาวน้องสาวและคุณพ่อ ต้องบอกเลยค่ะว่าทุกคนนั้นกลมกลืนเป็นครอบครัวเดียวกัน และกับภาพพิเศษโมเมนต์น่ารักน่ารักในทริปน่านบอกได้เลยค่ะว่าชัดเจนมาก จนหลายคนนั้นอยากเห็นภาพวิวาห์ในเร็วๆแล้ว และล่าสุดแอฟได้เกี่ยวก้อยนนกุลเดินทางไปให้กำลังใจน้องปีใหม่ ขึ้นโชว์ฮาร์ปคอนเสิร์ตการกุศลคริสต์มาส เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วใจฟูและก็ยิ้มตามไปด้วยเลยล่ะค่ะ นอกจากจะได้เห็นฝีมือการเล่นฮาร์ปที่ไม่ธรรมดาแล้ว ยังได้เห็นครอบครัวสุขสันต์อีกด้วย น้องปีใหม่เก่งมากๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ